นี่อันนี้ตอนเช้าค่ะ มากินข้าวตอนเช้า แต่ว่าเด็กๆ
สุดท้ายค่ะ
นี่ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตอนเช้า
เขียวสุดท้าย
ฝนลงปล่อยๆ นี่เรากินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งรถกอล์ฟมาเด็กๆนั่งข้างหลังตรงนู้นที่พักเรา อ่า ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า คุณต้องแต่งหน้าให้แม่เหรอครับ สวยยัง สวยยังครับ สวยยัง สวยยังครับช่าง
ช่าง
สวยไหม
สวยช่าง
อ่า สวย ใครสวย คุณต้องทำให้ใครสวยครับ เอามาอีก อ๋อ ต้องตรง ตรง ตรงไหน อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ด้วย อ๋อ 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 อ่ะ โอเค อืม แบบนี้เหรอครับ ใช่ไหม อืม เราต้องทำอะไรอีกครับ
นี่มัน
อันนี้บ้าง สวยยังล่ะ สวยยังแม่จ๋าสวยยัง แม่ไปสวยยังครับ สวยยัง
แล้ว
สวยแล้ว แล้ว แล้วทำอะไรอีกไหม เสร็จยัง
แล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ อ่า โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ
วิ่ง
Koomsup ถ่ายแม่หน่อย ถ่ายให้หน่อย ยิ้มหวาน
อาจารย์
โอ้โห